สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ วันนี้เรามาเปิดพลังงาน เช็คพลังงานหน้าไพ่กัน วันนี้ดูซิว่าจะมีพลังงานของใคร พยายามที่จะสื่อสารมาที่คุณไหม หรือไพ่อยากจะพูดอยากจะบอกอะไร กับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้นะคะ แล้วแต่พลังงานหน้าไพ่เลย มาเรามาเช็คไปพร้อมๆกันนะคะ ดูซิว่าคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ พลังงานครูบาอาจารย์ ไพ่สำรับนี้ท่านอยากจะสื่อสารหรือพลังงานของใคร อยากจะเข้ามาสื่อสารถึงคุณในคลิปนี้นะคะ แล้วแต่เลยค่ะ ดูซิว่าไพ่จะไปในทิศทางไหน ถ้าดูแล้วไม่ตรงไม่ใช่ดูแล้วมันรู้สึกขัดเลื่อนผ่านเลยนะคะ คลิปนี้ไม่ใช่พลังงานของคุณนะ พลังงานของคุณตอนนี้ คุณอยากจะติดต่อสื่อสารหาใครไหมคะ หรือมีคนจะติดต่อสื่อสารหาคุณนะ เป็นพลังงานของไพ่การติดต่อสื่อสารนะคะ จะมีคนติดต่อมาสื่อสารมาที่คุณ เนี่ยเราเห็นได้เลยว่าจะมีไพ่การติดต่อสื่อสารเกิดขึ้นนะคะ จะมีการมาเคลียร์มาพูดมาคุย คนที่นิ่งเงียบกันไปหรือจะมีคนติดต่อสื่อสารมาที่คุณ มันเป็นพลังงานไพ่ที่การติดต่อสื่อสารครั้งนี้บอกได้เลยนะ คือสิ่งดีงามค่ะ พลังไม่เช่นนั้น พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะมาสื่อสารกับคุณว่า อะไรก็ตามที่เป็นปัญหาในชีวิตของคุณตอนนี้ เหมือนท่านได้เปิดทางให้กับคุณแล้ว เห็นไพ่พลังงานนี้ไหมคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนไพ่พระ แล้วไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาผู้อยู่เบื้องบนเหมือนท่านได้เปิดทางให้กับคุณแล้ว คนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ นี่คือไพ่พระนะคะ ไพ่เป็นสิ่งที่ดีงาม ท่านอยากจะบอกว่าอะไรก็ตามชีวิตของคุณตอนนี้เหมือนท่านเปิดทางให้กับคุณแล้ว ถ้าจะมีคนติดต่อสื่อสารมาหาคุณ นั่นคือเป็นเรื่องที่ดีงามนะคะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ มันเป็นพลังงาน ดูสิ มันเป็นพลังงานของ ถ้าจะเป็นคนที่ติดต่อมา บอกได้เลยว่าคนคนนี้เป็นคนดีและเป็นคนที่เก่ง มีภาวะความเป็นผู้นำฉลาดค่ะ เป็นคนที่ฉลาดในการทำงานมากๆ มีเสน่ห์ค่ะ ถ้าเป็นเนื้อคู่คุณเนี่ยมีเสน่ห์มากๆเลยนะ คนคนนี้ แล้วคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่คุณนิ่งไปแล้วและหันหลังไปแล้ว คนคนนี้นี่มีเจ้าของอยู่แล้วไหมคะ คนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ บางพลังงานนะ คนที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณคนคนนี้ เป็นคนที่เก่งในเรื่องการทำงาน เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่คุณหันหลัง แต่การคำว่าหันหลังไม่ได้หันไปจริงๆหรอก ตัดไม่ขาดหรอก แต่จะมีการติดต่อสื่อสารเข้ามาพูดเข้ามาคุย ถ้านิ่งกันไป ถ้าจบกันไป ถ้าเลิกกันไป บางพลังงานเป็นความรักที่ไม่ได้ถูกต้องนะคะ แค่บางพลังงานนะ ไม่ใช่ทุกคน เราเห็นถึงไพ่การติดต่อสื่อสาร เชื่อว่าจะถูกต้องไม่ถูกต้อง ความรักบังเกิดค่ะ จะมีการเริ่มต้นกันใหม่ เรารู้สึกว่า เขาจะมามอบในสิ่งที่คุณร้องขอก่อนหน้านั้น เขารู้สึกว่าเขานิ่งไปเพราะเขาหารอจังหวะโอกาสที่เหมาะสมที่จะเข้ามาหาคุณ คนคนนี้จะมามอบความยุติธรรมให้กับคุณ แต่เปอร์เซ็นต์สูงมากคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว เปอร์เซ็นต์สูง ถ้าไม่มีเจ้าของอยู่แล้ว คนคนนี้อยากแต่งงานกับคุณนะคะ ถ้าก่อนนั้นคุณอาจจะปล่อยมือกัน ไม่ได้พูด ไม่ได้คุย อาจจะรู้สึกว่าเครียด แต่ตอนนี้เราสัมผัสได้ว่าจะมีการเข้ามาเคลียร์ขอโทษขอโอกาส อยากได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งเป็นพลังงานของคนที่รู้สึกว่าถ้านิ่งกันไป ถ้าตอนนี้รู้สึกเครียดรู้สึกไม่สบายใจการกลับมาครั้งนี้ เขารู้สึกว่าอยากจะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด ให้กับคุณ นะคะ ถ้าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน เขารู้สึกว่าเขาอยากทำทุกอย่างเพื่อคุณ มันเป็นพลังงานของคนที่พร้อมที่จะเข้ามาทุ่มทุนกับคุณ เขารู้สึกว่าเขารักคุณค่ะ เป็นพลังงานหน้าไพ่ที่มาเต็มมากๆ คิดเยอะค่ะกว่าจะมาหาคุณได้ ต่อให้จะมีใครเข้ามาในชีวิตเขาก็ตาม เขารู้สึกว่าคุณ คือเป็นอะไรที่เป็นหนึ่งเดียวในใจของเขา คนคนนี้แคร์คุณนะ รู้จักกับคุณน่าจะรู้จักกันมานานแล้ว เขามีความรู้สึกว่าเขาแคร์คุณ เขาคิดถึงคุณ เขาเป็นห่วงคุณ มันเป็นความรู้สึกที่ละมุนมากเลยนะเนี่ย เขาฝันถึงคุณด้วยคนคนนี้ เป็นพลังงานที่รู้สึกว่าการเงียบกันไปครั้งนี้มันทำให้เขาได้สัมผัสได้ว่า เขารักคุณมากแค่ไหน ถ้าก่อนหน้านั้นนิ่งกันไปทำให้คุณจะต้องน้อยใจหรือเมินกันไป พลังงานหน้าไพ่เป็นพลังงานความเป็นเนื้อคู่ คุณอาจจะนิ่ง เขาอาจจะนิ่ง แต่ว่าความนิ่งครั้งนี้ผู้อ่านบอกได้เลยว่าถ้าจบกันไปอ่ะ มีปัญหากันไปอยากมาเริ่มต้นกันใหม่ค่ะ คนคนหนึ่งอาจจะใช้ชีวิตได้ เข้มแข็งแล้ว แต่ยังไงก็ตาม มันก็ยังต้องการที่อยากจะเริ่มต้นกันใหม่ เชื่อว่าพลังงานความสัมพันธ์ครั้งนี้มีคนอื่นเข้ามายุ่งวุ่นวาย แต่เชื่อว่าคนอย่างคุณสามารถอยู่ได้ อยู่กับเงิน อยู่กับชีวิตของตัวเองได้ อยู่กับ เขาเรียกว่ามีความสุขในชีวิตของตัวเองได้ คุณเป็นคนที่มีเซนส์นะคะ ความสัมพันธ์ถ้ามันเป็นความรักสองสามเศร้าอะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้อยากกลับมาหาคุณเหลือเกินค่ะ อยากมาพูด อยากมาคุย อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ ความนิ่งของคุณตอนนี้มันยิ่งเป็นแรงดึงดูดอยากให้เขาเข้ามาหาคุณมากๆ เขารอคอยการเข้าหาคุณเพื่อที่จะไปข้างหน้ากับคุณ อยากดูแลคุณ เขารู้สึกว่าเขาชัดเจนและมั่นใจในตัวเองแล้ว เป็นพลังงานหน้าไพ่คน จริงๆแล้วคนคนนี้ก็รู้สึกว่า การห่างกันไปครั้งนี้มันทำให้เขาได้ชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเอง จริงๆแล้วเขาก็ไม่ใช่คนที่จะง้อใครง่ายๆนะ แต่เขารู้สึกว่าครั้งเนี้ย มันจะต้องง้ออ่ะ เขารู้สึกว่ารู้จักกันมานานแล้วก็ผ่านอุปสรรคปัญหา เขาไม่ได้ยอมแพ้นะ ถ้าก่อนหน้านั้นเขารู้สึกว่าเขานิ่ง เขาไม่ได้พยายามกับอะไร แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะพยายามกับคุณ การไม่มีคุณอ่ะ เขารู้สึกว่ามันเจ็บอ่ะ มันไม่ได้มีความสุขอ่ะ การที่เขานิ่งเงียบ เขาจะเอาชนะความสัมพันธ์นี้ให้ได้นะคะ จะใช้ความพยายาม เขารู้สึกว่าเขารักคุณ ถึงแม้คุณจะนิ่งใส่ยังไงก็ตาม ตอนนี้เขารู้แต่ว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่าง เขาจะนิ่งต่อไปไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว สำหรับพลังงานหน้าไพ่ที่สื่อมาวันนี้นะคะ ดูซิว่ามันจะเป็นพลังงานในรูปแบบไหน เปิดไปเรื่อยๆค่ะ ดูซิว่าไพ่อยากจะเล่าเรื่องอะไรออกมา กับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ เราเห็นรักในทางเลือกชัดเจนมากเลยนะ คนที่เป็นทางเลือกของกันและกัน ถ้าบล็อกกันไปนะคะ ตอนนี้นะ เขาเสียใจ เขาเสียดายคุณ เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยในตอนนี้ เขาหวงคุณนะ ถึงแม้ว่าคุณจะบล็อกเขาไป คุณจะปิดใจกับเขา คุณจะเทเขา ยังไงก็ตามเขาไม่ปล่อยคุณนะคะ คนคนนี้นะ ตอนนี้เขาอาจจะดูนิ่ง แต่มันเป็นการนิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาโดดเดี่ยวมากตอนนี้เขา มันเหมือนกับคุณไม่ได้ ช่วงนั้นช่วงที่รู้จักกันน่ะเขาไม่ได้มีเวลาให้คุณไหมคะ รู้สึกว่าตอนนี้เขามองว่าคุณไม่ได้หันมามองเขาแล้ว คุณมีความมั่นใจในตัวเองคุณเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่รู้สึกว่าชีวิตของคุณตอนนี้มันอยู่ในจุดที่ สำเร็จ อยู่ได้โดยไม่จำเป็นต้องมีเขาเขารู้สึกว่าตอนนี้เขาไม่ได้คู่ควรกับคุณ คุณไม่ได้หันมาให้ค่าเขาไม่ได้หันมาให้ราคาเขาอีกต่อไป ยังไงก็ตาม เราเห็นได้ว่าตัวของคุณพยายามที่จะเคลียร์ตัวเองเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ คุณไม่ได้พอใจกับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นกับคนคนนี้ คุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ได้คู่ควรไม่ได้เห็นคุณค่าคุณ คุณก็เลยรู้สึกว่าไม่จำเป็นอะไรที่คุณจะต้องไปให้ค่าเขา พลังงานของคุณก่อนหน้านั้นแต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขามองว่าคุณตอนนี้ สง่างามมากค่ะดูสิ คุณดูสง่างามมาก เหมือนคุณไม่ได้หันมามองไม่ได้ให้ราคาเขาแล้วอะพลังงานของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่บุคลิกภาพดีคล่องแคล่วเป็นคนที่มีความฉลาดเฉลียวในการแต่งตัวด้วย แต่งตัวเก่งด้วยเขาอยาก มั่นคงกับคุณเขาคิดถึงเขารู้สึกเขาคิดถึงคุณมากๆการเงียบกันไปครั้งนี้มันทำให้เขาได้พิจารณาคิดทบทวนอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับตัวคุณ ที่สุดแล้วต้องยอมรับค่ะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้ามันเป็นรัก 2-3 คนน่ะ เขารู้สึกว่ามันทุกอย่างมันจะต้องเปลี่ยนไป เขาพยายามวางแผนนะคะวางแผน ที่จะเข้ามาเคลียร์กับคุณเพราะเขารู้สึกว่าเขารู้แล้วว่าคุณเป็นคนรักที่ดีมากแค่ไหนก่อนหน้านั้นที่รู้จักกับเขามา คนคนนี้แอบสืบแอบส่องคุณด้วยนะ เขามองว่าตอนนี้คุณเปลี่ยนค่ะคุณเปลี่ยนไปสถานการณ์ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลย เขารักคุณรู้แต่ว่ารักคุณ มันเป็นพลังงานหน้าไพ่ที่เขาอยากเคลียร์กับคุณ พลังงานไพ่คู่ค่ะ มันจะเป็นรักในรูปแบบไหนก็ตามแต่เขารู้สึกว่าคุณคือเนื้อคู่เขาเขาอยากเคลียร์กับคุณอยากชัดเจนกับคุณ อะไรก่อนหน้านั้นถ้าไม่ชัดเจนเขาอยากชัดเจนค่ะ เขารู้ว่าคุณคือคนรักที่ดีมากแค่ไหน เขาจะเติมเต็มคุณนะเขาอยากจะใช้ชีวิตครอบครัวกับคุณ เขาคาดหวัง แล้วเขาขอพรอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย เขาคาดหวังค่ะ มันมีความหวังอยู่ตรงนั้น ตัวคุณเองโดดเด่นมาก เขาจะต้องเข้ามาพูดเข้ามาคุยกับคุณ เขาไม่ปล่อยคุณหรอกค่ะ ต่อให้คุณจะมีกำแพงกับเขามากแค่ไหนก็ตาม หรือต่อให้คุณจะไม่เปิดใจ เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ยอมแพ้ คุณกับเขามันผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะแยะมากมาย เขารู้ค่ะว่ามันไม่ได้ง่าย แต่เขาก็ไม่ได้จะยอมแพ้ ไม่ได้ปล่อยคุณ ต่อให้สถานการณ์ครั้งนี้มันจะเป็นยังไงก็ตาม จะหันหลังไปจากกัน จะจบความสัมพันธ์นี้ไปแล้ว แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าเขายังรอคอย ถึงแม้ว่ามันจะหาทางออกไม่ได้ แต่เขาก็มั่นใจว่าเขารักคุณมาก จะมีการเดินทางมาหาคุณนะคะ เป็นพลังงานหน้าไพ่ที่จะมาเติมเต็มให้กับคุณ เขารู้สึกว่าคุณคือความสุขของเขา คุณมันเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากปล่อยคุณ ต่อให้คุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณจะอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็ตาม คุณเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง ใช้ชีวิตมีความสุขกับตัวเอง ไม่อยากจะมีอะไรกับเขา ไม่อยากจะใช้ชีวิตอะไรกับเขาแล้วถึงแม้ว่าคุณจะรักเขายังไงก็ตาม แต่ตัวเขาดูไม่ยอม ตอนนี้เขายอมคุณทุกอย่างค่ะ ขอให้คุณได้หันหน้ามาคุยกับเขา ก่อนหน้านั้นถ้าเขามั่นใจในตัวเองมากแค่ไหน ตอนนี้เขายอมศิโรราบให้กับคุณ เห็นไหมคะ สิงโตเจ้าป่ายอมให้ผู้หญิง เอาเชือกจูงจมูกเข้าไปได้ จูงเข้าไปได้อะ เดินตามคุณต้อยๆอะ เขาต้องก้มยอมคุณทุกอย่างเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไปต่อ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆค่ะ คนคนนี้อยากเริ่มต้นมีแต่คำว่าอยากเริ่มต้นเขายอมคุณแล้วจริงๆ เขาไม่อยากให้คุณหันหลังไปจากเขา เพราะว่าการที่ไม่มีคุณนะความสุขของเขามันไม่มีเลย คุณคือรอยยิ้ม คุณคือความสดใส คุณคือเสียงหัวเราะ คุณคือแสงสว่างในชีวิตของเขา เขาขอพรอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะ คนคนนี้เป็นอดีตชาติของคุณแน่นอน เป็นพวกไพ่สายจิตวิญญาณ เขาจะใช้ความทุกกลยุทธ์ที่จะได้คุณกลับมา เพราะคุณคือสิ่งที่คุณค่ากับความพยายาม มันดีงามเหลือเกินค่ะ ไพ่พลังงานพวกนี้ เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ ต่อให้เขาจะไปเจอใครที่ไหน คุณคือที่สุดแล้ว พลังงานไพ่ดีงามเหลือเกินค่ะ เห็นไหม ไพ่ที่ดีที่สุดออกมา อันนี้ไพ่ภคินี มหาราณี อันนี้คือไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นพวกคุณคือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนได้ เขาเรียกว่าพวกสายจิตวิญญาณพวกอดีตชาติ คุณคือสิ่งดีงามในชีวิตของเขา ถึงแม้ว่าทุกอย่างมันจะไม่ได้ง่าย ความสัมพันธ์ในอดีตชาติเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่รู้ชาติที่แล้วพวกคุณไปทำอะไรกันมา แต่รู้สึกว่าในพลังงานไพ่หน้านี้ คุณคือสิ่งที่ดีงามในชีวิตของเขา เขาจะไม่ยอมคุณได้ยังไงคะ ก็ดูคุณสิ ดูคุณสิ คุณสมบูรณ์แบบขนาดนี้ คุณดีงามขนาดนี้ เขายิ่งใหญ่มาจากไหนก็ต้องก้มให้กับคุณ เพราะไม่เช่นนั้นเขาก็จะเสียคุณไป มันเป็นพลังงานหน้าไพ่ที่รู้สึกว่า คุณคู่ควรกับสิ่งดีๆ ไม่ใช่ความทุกข์ใจ ความหม่นหมอง ความคลุมเครือ ทางออกในชีวิตของคุณคือความสุขค่ะ ถ้าใครต้องการคุณ ต้องยอมสิ่งที่เขาเรียกว่าต้องยอมศิโรราบให้กับคุณเท่านั้น เห็นคุณค่าในตัวคุณเท่านั้น ถ้าไม่ได้พยายามอะไรเพื่อคุณ เชื่อว่าตัวคุณรักตัวเอง ชีวิตของคุณมีความสุขอยู่แล้ว ไม่จำเป็นจะต้องไปทุกข์ร้อนหรือเดือดร้อนกับใครในเรื่องยิ่งในเรื่องความรัก เพราะฉะนั้นถ้าอยากมีคุณต้องเห็นคุณค่าในตัวคุณ ต้องให้เกียรติคุณ พลังงานหน้าไพ่ของคุณดีงามเหลือเกินค่ะ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับคู่กรณีคุณแล้วว่า ความพยายามของเขามันมีมากน้อยแค่ไหน คนที่เข้ามาเจอในคลิปนี้ถ้าพลังงานหน้าไพ่สิ่งที่เราเห็น ถ้าไม่ได้มีความพยายามมากพอ ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตแล้วกัน แล้วมันทำให้เขาได้รู้ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันทำให้เขาได้ย้อนมองอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ เกี่ยวกับตัวคุณ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วมันทำให้เขาได้เห็นคุณค่าในตัวคุณ คุณเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาด ดีงาม พลังงานหน้าไพ่คนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะพูดอยากจะสื่อสารกับคุณ ในวันนี้เราเปิดจนใบสุดท้ายในสำรับเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะเล่าเรื่องกับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ ไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่อง Queen of Love Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ